สบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับส่องซาคู่บ้านหน้าอีกทีนหนึ่งเมื่อนี้สาวคู่มาจอบเบิ้งเตาแต่กลับมาหล่อเบิ้องซวนหมักทัวเอ,อื่อยขึ้เกาหนหพี่น้องมาห้าสิบภาไปหล่อซวนหมักทัวกันบ่าออกได้หลายเดี๋ยวเฝ้าอันนี้พี่น้องหมักทัวห้ากันยังไงหมักทัวมาเก็บหมักทัวสาวคู่สิมาบอกอ,อีก กำลังเป็นกำลังเปิลลายผุนเตาเฮาดีเตาเฮาเตาของเฮาก็กำลังอัดบัดมือบัดมือควัดผุดเดยชิมาถ่ายเฮเบิงมาโลเบิงหมึกทัวมือหนิครับมาโลเบิงมันมันซบปะหลังพากันย่างเขามาโลโก่อนหมาพี่บ่แม่พี่น้อง เข้ามาหรอก็ทไม้เข้ากับมานด่เมือนี่เข้ามาเข้ามาทำไมเข้ามาเฮ็ดเห็ดโอ้ยลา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 ยมากับเอือยเนี่ยับมากับเอือยเนี่ยคับน้องไผ่เนี่ยมานแห้มมานแลเมือนี่เขามาหลอกบมบกทัวร์เห็ดเ็ดคักคักคักคอะลี พี่น้องพี่น้องอพี่น้องพี่น้องพี่น้องมานเด็กมือนีเสาวคู่มานเลยมาจอบวงสวนก็นเห็นฮิตเอามาเก็บนอ้องแบบน,นี้เนาะเก็บก่อนในหน่วยเอาแรงมาได้มันฮิตมันโด่งหน่อยพี่น้องฮิตบวกกับโดนี่ย่ไหมฮะมาหาบึงมาหลบบึงน้ำใหม่น้ำใหม่ก็มีอะ เขาจะ,สะ,สะกเกลียดเหตุดอกแด้มันอ่อนเขาบอกว่าอ๋อ พาดูพี่น้องค่ะอยู่ Half มาด um ื้อมาดื้อมาดื้อเดี๋ยวนี้จูมือ Okay. Cool. จ bon mm. mm mm ิบล uh. ้อุ้มแล้วแบบนี้เนาะอืมข่ากนี่เฮ้ยนี่ไงได้เสบียเอย

kiếp xe được sao gì kiếp tụi này kiếp tuồi không sao này nhìn đồ này bọn kiếp của hiền như kiếp này ai bảo kiếp เิ่เนยบนเน,ย,น,เนยก็จะจาอยากคุณมากีบนั่งนั่นเด็กโดกหน่อยเฮ็ดปัวขาโดอ เอากึ <c ười of you> uh. <that> ่เทึ่งหยกทายแห่บึงแน่ทึ่งอยกทายแห่บึงแน่ทึ่งอยกเก็บแน่พี่น้องเอ้ย เก็บนะแม่นี่งานพี่หน่องอยู่เก็บบ่ลทำเบิ่งคลงานครับพี่หน่อง ครูปลาอ่ะ,อะพอกินเบื้งยางยางป็ดจอเบ,บืงมันอีกเั่หนึ่งนอะประนี้เนะาะลายเตบิบน,นากาจัจจกสีใหญ่ๆได้พี่น้องเลยพอมมนเหมือนนี่ฮะเอากับมาหล่อเบืงมันส่วนนี้ก็บวยงงามปัดได้ส่วนนี้มันไก่ปลามันสับหลัง เอาห้องไปโหลดเบิ่งหมวกทัวอีกตัอหนึงเนาะอย่ามีคนมาหลากักมาหลักเก็บพี่น้องเอ,อ้ยมันไก่บ้านไก่เฮ็ดแล้วพี่น้องมาเอาจะนั่งเขาเมื่อไหร่ชุ่มใหม่ผู้ด,ดีใจค่ะหมอบุนงบุนย์นนข้าหน้าเสือแกะเน่าอ่ะมาโหงลดเบอร์น้องมาเอ็นสังไฟกันเาเบอร์เด็กพี่น้องงามนี่ฮะ อย่าบเบลย่ามันกลายแล้วดูนอกก็ได้แหละมาหลกเบิ่งมุกตัวอีกสุนกระจิมะหวานเบียรพรักได้แอ่ข่อยขอึนมันนี่จิมะหวานเบียรพักอยู่นี่แบบนี้ฮะมันซับหลังมักทัว ขาเนี่ไก่กับก็บมันก็มีบตัวนี่เบิ้งก็สามาส้มเจียบก็บงามมาเลยเนาะแต่ว่าปีนี่พัดว่าเพิ่นปลูกหางแต่ละปุยเพิ่นปลูกซีแต่ว่ามาปีนี่พิ่นปลูกหางไว้เลยนะง่ายามฝนลุกคนมันจนเหี่ยนเลือรึ่งหนึ่งฝนบปรุ่งร้ายมื่อกะดินก็ซีแห้งๆเลยเนาะสามเมื่อสี่เมื่อแต่ฝนโปรโุ่ะ ประมาณสี่หมื่นพี่น้องน,นั่นไงมาทัวกับไก่สีเด็ดตำแล้วไก่สีเด็ดตำไก่สีเด็ดขายมาทัวนะกะไปส่วนนึ่งก็มาทัวกลับมาส่วนนี้ก็มาทัว ก็มาสุนี้ก็มั่นมาหอวนี้ฝากกดติดตามในสอง u t u b e ใหสาวาคูเนเดอ้อพี่น้องเดอ้อคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เสียก่อนขอขอบใจแล้ายเดอ้อผู้ติดต,ดตาม